เอาผมวันนี้เลเมซิโอปะทะคาริโตผมไปเลยอะมาแล้วผมเลเมซิโอผมเปิดตัวมาก่อนนะวันนี้จะมาเจอกับคาริโตฮุ่งออกมาแล้วผมเลเมซิโออ่ะยังเทผมเลคนใจเด็กแนวฮะคนใจเด็กน้อยวัยรุ่น ูุย่าตายายนี่เลตอนผอมอะสมัยนมนมยังไม่อ้วนนะมาแล้วผมลูกชาลูกชาเอาผมมาแล้วผมคาริโตะลูกชาลู่ชาลูกชาลู่ชาลูชาล่ชาเอาผม ออกคนแทงคาริโตไปเลยแล้วกันนะเพื่อไม่การไม่เสียเวลาเอาผมเลเนซิเดลอฮะเจอกับคาริโตใครจะอยู่ใครจะไปเตะเข้าไปเตะเข้าไปเตะเข้าไปดออ็อปคกครับผมสปริงบอดมูนซาใส่คาริโตะทางดน้าของเล สเปยขึ้นเทินมาเข้าหักมือโลูก้้นมาโลูก้้นมาคาริโตกัดโดดนี่ขย่ำลงไปะกดทันทีหนึ่งได้แค่หนึ่งผมทางด้านของเลคาริโตะโตโห้ยมูนเ้าเตะเข้าไปตีกลางหลังของคาริโตจเจอเตะคืน เอาแขนฟาดกับพื้นนะแล้วก็สเป็งแล้วก็มูนซ้าใส่เลมซิเดียวก้าทืบผิวเจอผิวใส่อาร์าคาริโตใส่อารมายังไงเลยโชกไปโชกไปโชกไปออืเตะพับนอกเตะพับนอกเตะพับนอกดอฟคิกเอาคาริโตขึ้นมาเตะ เด้งเชื่อกไปเน็กเวกเลอร์สเปิงบอดขึ้นไปขวักมือแล้วผมสเปิงบอดฮอริเคนลาาน้าอร้อืมกดทันทีหนึ่งสองยังยังทนนะคาริโต้เรททำการขึ้นเทือนมอคเคิลวะเตียมตัวกระโดดบอดี้สเปรตไม่โดน ลบทันนะคาริโตคาริโตจัดการซิโนโนเรล่าผโมหโหโหโกดทันทีหนึ่งองอยงอ้โหเกือบตายคาริโตเล่นงานผมลากคอเลมามลากคอเลไปเซียวเอามาโคกับเทิร์นมาเคิลนั่งแท่นน้ำโมโทอย่างไงเลยถีบสวนเตะพับนอก เล่นงานผมยังไงเอาแล้วผมเข้าทางปืนเนี่ยเด้งเชื่อไปซิกวันนายผมสเปิงมอดเลดดอบเอาไม่โดนโอ้โห,โหเลเจ็บเลยจังวันนี้โชว์เข้าไปทางนัานคาริโตกระทืบเล่นงานต่อจับเลดดอบดับเบิ้ลเลดดอบอะ ยังไงโคดลายไม่โดนเตะข้างนอกสปริงมอดแล้วก็ดีดีทีผมสปริงจากมุมเทิอนบักเข้าอทางด้านคาริโตจัดการซิโนโนเนล่าหักคอผมยังไงหนึ่งสองสักยังผมเกือบสามก็เธอไปเอาเลขึ้นมาผมเต,ตะเตะได้ยังไงเล่นงาน เกี่ยวคอหมุนเตียวตีวตียเวียงเลยไปอืฮึคาริโตขึ้นเถื่อนบอกเคิแล้วเอาฮะวกเลยกวกเลยแล้วยังไงกระโดดโอ้ยไม่โดนเสร็จเสร็จเลยผมเลยโชกเอา้าเจอคาริโตแบกแบกมาแบกเลยเล่นหนุดลุยหนุดแล้วก็หักคอผมอืมแล้วยังไงผม ดรอปเทกไปที่กลางหลังของคาริโต้เลเมนซิเรโยโกทันทีหนึ่งสองในแค่หนึ่งยังผมยังเอาคาริโต้ขึ้นมาจังหวานี้ยังไงเอาอีกแล้วผมเซ็กวันายครั้งที่สองโหยโยวิกวนายผมโอ้โ oh, ห oh, แตกอะโอ้โหสปริงบอดแล้วก็เลดดอปอะโคทันทียังไง หนึ่งสองสามโอ้โหไปเลยโอ้โหเลผมเป็นฝ่ายชนะครับผมโอ้โหเอาจานนะผมเอาผมเลวิเซเลโอผมเป็นฝ่ายชนะครับผมเอาผมถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด like, แชร์กดติดตามเลยครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ไปแล้วซิโอเกนนิครามเลโชดีลานะซิกวันนายวันนายผมเอาไปแล้วผม